สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกล้องถ่ายรูปและเลนส์ครับผมในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Canon RP ครับพร้อมกับเลนส์ RF 35 IS stm macro ครับทีนี้ครับในเมื่องานของเราที่เขาใช้อยู่ตรงนี้ครับผมนอกเหนือจากความเป็น macro ของเขาครับที่เราเลือกซื้อเจ้าตัวนี้มา ก็คือในเรื่องของระบบกันสั่นครับผมที่ผมเองมองว่ามันมีความสำคัญมากๆสำหรับงานถ่ายวิดีโออย่างผมนะครับแล้วทีนี้ฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่าระบบกันสั่นของเขาทำงานได้ดีแค่ไหนสำหรับตัวเจ้า RF 35mm ตัวนี้ครับเราก็จะทำการทดสอบกันครับซึ่งการทำการทดสอบนะครับอันดับแรกนะฮะเราจะทำการปิดระบบกันสั่นทั้งหมดทั้งที่ตัวเลนส์ทั้งระบบกันสั่นดิจิตอลที่ตัวเครื่องครับผมแล้วก็อย่างที่2ครับเราจะเปิดเฉพาะกันสั่นในตัวเลนส์ครับแล้วก็ไปปิดในตัวเครื่องส่วนที่3เราจะปิดกันสั่นในตัวเลนส์แต่เปิดกันสั่นในตัวเครื่องครับและสุดท้ายเราจะทำการเปิดกันสั่นทั้งในตัวเลนส์นะครับ stabilizer นะฮะและกันสั่นดิจิตอลในตัวกล้องครับผมเพื่อเปรียบเทียบกันดูว่าภาพที่ออกมาวิดีโอที่ออกมาจากการยืนนิ่งๆถ่ายและการ move ครับผมการเดินไปและถ่ายไปแบบ Vlog โดยการใช้มือจับถือแบบนี้ธรรมดาและเดินถ่ายครับภาพที่ออกมาจะมีความสั่นมากน้อยต่างกันอย่างไรครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าระบบกันสั่นของระบบกันสั่นดิจิตอลของในตัวของ RP ครับผมเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเขาจะมีการสั่นอยู่2ประเภทก็คือการสั่นแบบมาตรฐานและการสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพนะครับเราก็จะลองดูกันว่าการสั่นทั้ง2ระบบเนี้ยถ้าทำงานร่วมกันแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับไปดูกันครับ ภาพวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็นการปิดกันสั่นทั้งจากตัวเลนส์และกันสั่นของดิจิตอลในระบบของตัวกล้องโดยการใช้2มือประคองแล้วถือพยายามถือให้นิ่งที่สุดครับนี่คือภาพที่ได้โดยไม่มีกันสั่นจากระบบใดทั้งสิ้นครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับที่ถนนเนี่ยก็จะมีเส้นๆอยู่ทำให้เรามองเห็นว่ามันมีการสั่นหรือไม่สั่นได้ชัดเจนมากน้อยเพียงใดครับเดี๋ยวตอนไปเดี๋ยวเราจะเปิดระบบกันสั่นแบบดิจิตอลในตัวกล้องแบบมาตรฐานดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้เราเปิดระบบกันสั่นในตัวกล้องแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นระบบกันสั่นแบบมาตรฐานครับเราจะสังเกตเห็นว่าภาพที่เห็นนะมันถูก crop ลงไปนิดนึงมันจะมีขนาดที่เล็กลงครับผมเอาจริงๆมันก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าใช่ไหมแต่ว่ามันถูก crop ลงไปนะครับทำให้เราเห็นภาพในองศาที่แคบกว่าเดิมและนี่คือภาพวิดีโอที่คุณผู้ชมเห็นจากการเปิดกันสั่นแบบดิจิตอลแบบมาตรฐานโดยยังไม่ได้ใช้กันสั่นในตัวเลนส์ครับเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราจะไปดูการเปิด กันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพของตัวกล้องกันครับ และตอนนี้ครับเราเปิดใช้กันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพในตัวกล้องแล้วครับใช้แต่เฉพาะระบบกันสั่นในตัวกล้องเท่านั้นนะครับในส่วนของตัวเลนส์ก็ยังคงไม่ได้เปิดเช่นเดิมครับเราถืออยู่2มือแบบนี้พยายามยืนให้นิ่งมากที่สุดและก็นี่ก็คือภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละครับเวลาที่เราใช้กับกล้องที่มีมุมกว้างๆครับผมอย่างเช่น 16 มม 12 หรือ 14 มม ต่างๆซึ่งไม่มีระบบกันสั่นเราก็อาจจะเลือกใช้วิธีการเพิ่มกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพแบบนี้ได้ครับจะช่วยให้ลดอาการสั่นได้โดยเฉพาะเลนส์วายที่ไม่ค่อยจะมีอาการสั่นมากอยู่แล้วก็จะช่วยให้ภาพดูนิ่งเพิ่มมากขึ้นครับ และคลิปวิดีโอตอนนี้ครับเราเปิดระบบกันสั่นของตัวเลนส์โดยการปิดระบบกันสั่นในตัวกล้องทั้งหมดครับไม่ใช้เลยใช้แต่ระบบกันสั่นในตัวเลนส์โดยการใช้2มือประคองอยู่ตรงนี้ครับเพื่อดูภาพว่าการยืนนิ่งๆและพยายามถ่ายให้นิ่งโดยการใช้ระบบกันสั่นในตัวเลนส์เท่านั้นจะให้ภาพเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูว่ามีความแตกต่างไหมครับสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเวลาที่เราใช้กันสั่นในตัวเลนส์โดยการปิดกันสั่นในตัวกล้องไว้ภาพจะไม่ถูก crop ครับจะเป็นภาพขนาดมาตรฐานที่เราเห็นได้ตามปกติเลยครับเดี๋ยวต่อไปเราไปช่วยเขาลดการกันสั่นอีกนิดนึงด้วยการเปิดใช้กันสั่นแบบมาตรฐานครับตอนนี้เราเปิดใช้กันสั่นทั้ง2ตัวครับจากตัวเลนส์และกันสั่นแบบมาตรฐานครับผมคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าภาพมีความนิ่งเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับจากการที่เราใช้2มือประคองแล้วก็อยู่นิ่งๆแบบนี้ครับลืมบอกไปว่าวิดีโอนี้เราใช้โหมดอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อที่จะให้เห็นประสิทธิภาพการทำงานของตัวกล้องของเขาอย่างเต็มที่ครับคุณผู้ชมฮะไปเดี๋ยวเราไปดูการเพิ่มระบบการสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพกันนะครับว่าเมื่อใช้ร่วมกันกับเลนส์ RF ตัวนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้เราเปิดใช้กันสั่นในตัวเลนส์นะครับแล้วก็เปิดใช้กันสั่นในตัวกล้องแบบเพิ่มประสิทธิภาพด้วยนะครับและเราพยายามยืนให้นิ่งที่สุดตอนนี้เรียกว่ารีดประสิทธิภาพสูงสุดของระบบกันสั่นในวิดีโอมาใช้อย่างเต็มที่เลยนะครับตอนนี้เรายืนนิ่งอยู่เฉยๆพยายามประคองกล้องให้นิ่งที่สุดครับผมและเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเราจะเริ่มเดินกันแล้วนะครับเห็นความแตกต่างไหมครับปกติมือของเราก็จะสั่นอยู่แล้วครับผมสั่นเล็กน้อยอยู่แล้วแล้วดูว่าภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับไปเดี๋ยวเราไปลองเดินดูกันครับ วิดีโอตอนนี้ครับเราปิดระบบกันสั่นทั้งหมดครับทั้งจากตัวกล้องและจากตัวเลนส์ครับและเราพยายามประคองมือให้นิ่งที่สุดค่อยๆเดินตามความเร็วปกติครับเผื่อว่าใครอยากจะ vlog ก็จะได้เห็นว่าภาพนั้นออกมาเป็นอย่างไรบ้างครับและเดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดใช้กันสั่นระบบดิจิตอลแบบมาตรฐานดูครับว่าจะช่วยลดการสั่นได้มากน้อยแค่ไหนครับ ตอนนี้เราเปิดใช้กันสั่นแบบมาตรฐานในตัวกล้องครับเป็นระบบป้องกันการกันสั่นแบบดิจิตอลครับจะสังเกตเห็นว่าภาพ crop ลงนิดนึงครับยังคงใช้ 2 มือประคองและเดินในความเร็วปกติเช่นเดิมครับตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดกันสั่นในตัวเลนส์นะครับเป็นแค่กันสั่นแบบมาตรฐานในตัวกล้องเท่านั้นครับเดี๋ยวต่อไปเราจะใช้วิธีการเปิดกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพในตัวกล้องกันนะครับโดยที่ยังปิดกันสั่นในตัวเลนส์อยู่ครับ ตอนนี้เราเปิดใช้กันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพในตัวกล้องเรียบร้อยครับในตัวเลนส์ยังไม่ได้เปิดนะครับเราจะดูว่าภาพมัน crop ลงมาขนาดนี้เลยครับแล้วเราก็เดินโดยการใช้ความเร็วปกติมาตรฐานครับคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าระบบความกันสั่นของเขาทำงานได้แค่ไหนแต่ที่แน่ๆอย่าลืมสังเกตนะครับว่าเมื่อเราเปิดใช้กันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพการ crop ของภาพนะครับก็จะเยอะที่สุดเลยครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปเรามาเปิดกันสั่นในตัวเลนส์ช่วยกับกันสั่นในตัวกล้องและดูกันครับ ตอนนี้เราเปิดระบบกันสั่นในตัวเลนส์แล้วนะครับแต่ว่าปิดในระบบกล้องทั้งหมดครับระบบกันสั่นแบบดิจิตอลในตัวกล้องตอนนี้ไม่ได้ถูกใช้งานครับแต่เป็นระบบกันสั่นในตัวเลนส์มาครับผมดูสังเกตดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเรายังคงใช้2มือประคองและเดินในความเร็วมาตรฐานครับโดยการใช้ระบบกันสั่นหรือ Image Stabilizer ในตัวเลนส์เท่านั้นครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเปิดการใช้กันสั่นแบบมาตรฐานเข้ามาช่วยด้วยครับ และตอนนี้ครับเราเปิดระบบกันสั่นในตัวเลนส์เรียบร้อยครับพร้อมทั้งเปิดระบบกันสั่นแบบมาตรฐานในตัวกล้องไว้ด้วยครับสังเกตเห็นความนิ่งที่เพิ่มขึ้นไหมครับและสังเกตเห็นการ crop ของภาพไหมครับการ crop แบบดิจิตอลก็คือเขาตัดภาพในส่วนขอบๆออกเพื่อมาช่วยลดอาการกันสั่นนี้แหละครับตอนนี้เราใช้2ระบบก็คือกันสั่นในตัวเลนส์และกันสั่นดิจิตอลแบบมาตรฐานในตัวกล้องพร้อมเดินไปด้วยความเร็วมาตรฐานใช้2มือประคองกล้องครับ และท้ายที่สุดครับเราเปิดกันสั่นแบบดิจิตอลในตัวกล้องแบบเพิ่มประสิทธิภาพพร้อมกับการใช้ระบบกันสั่นในตัวเลนส์ Canon RF 35mm ISSTM ตัวนี้ไปด้วยครับผมเราก็เดินด้วยความเร็วปกติครับจะสังเกตเห็นว่าการกันสั่นนะทำได้ดีขึ้นมากที่สุดเลยแต่ว่าครับผม ภาพก็จะถูก crop ลงไปครับเรียกว่าถ้าหากว่าเราถ่ายแบบ Vlog นะครับเดินไปก็จะมีความนิ่งที่มากขึ้นแต่คุณผู้ชมก็จะเห็นแต่หัวตัวเองเท่านั้นนะครับบังเต็มกล้องไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะรอดูเจ้าเลนส์ 16 มม มาครับ RF 16 มม มาแล้วดูว่าการ Vlog จะทำได้ดีแค่ไหนครับและนี่คือประสิทธิภาพของกล้อง Canon RP ทำงานในระบบกันสั่นแบบเพิ่มประสิทธิภาพร่วมกับเลนส์ Canon RF 35mm ISSTM Macro ตัวนี้แหละครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็ได้คำตอบเรียบร้อยเลยนะครับ ว่าเจ้า Canon RP ของเราเมื่อใช้ร่วมกับเลนส์ RF 35mm ISSTM f 1.8 ตัวนี้ การเปิดกันสั่นและไม่เปิดกันสั่นและการทำงานร่วมกับระบบกันสั่นดิจิตอลในส่วนของตัวกล้อง เวลาที่เราถ่ายวิดีโอให้คุณภาพต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ชอบใจอย่าลืมกด subscribe ติดตาม Zad Channel ฮะเราจะพบเรื่องราวดีๆ ในเรื่องของกล้องและเลนส์และโทรศัพท์มือถือในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ